ทุกคน ก็นั่นแหละ เล่นแบบอันนี้มาแล้วคือเน็ตไม่ดีเลย คืออะไรอ่ะ มันเป็นไรใช่หรือเปล่า น้องใจร้ายกับฉันจัง น้องใจร้ายกับฉันจุงเขาได้ละ อันนี้คือขาฉันนะคะ ใครอยากเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ให้นะในคอมเมนต์นะคะ ทุกคนคนเล่นกี่คน เยอะอยู่ น่าเล่น แสดงว่าน่าเล่นนะคะละเล่นละเล่น แบบอื่นมันก็น่าเล่นเนาะ แต่ไม่ได้เล่นเลย ที่ไม่ได้เล่นไม่ใช่อะไรหรอก ไม่ว่างนะคะ วันนี้ก็น่าจะลงแค่ประมาณ3คลิปนะคะ คลิป EP 1ที่ให้ ของขวัญน้องกับคลิป EP 2ที่ ยังไม่ได้ลงเลยทุกคน ที่บอกว่าจะมาต่อ EP 2อ่ะถ่ายไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ ลงเว้ย ยังไม่ได้ลงเลยนะคะ ถ้าตก คลิปนี้ไม่หยุดนะคะ ถ้าตกนะคะ คลิปนี้ไม่หยุดแน่นอนค่ะ ไม่หยุดเลยแบบไม่หยุด นะคะทุกคน คือช่วงเนี้ยฉันแบบ คือแบบข้างกับการเลือกตั้งมากอะแบบ คือมันต้องเลือก พรรค เพื่อ ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยสิ พรรคเพื่อไทยนี่แหละ นะคะ <laughs> ใครเล่น Roblox บ้าง แล้วเราก็เล่น Free Fire ด้วยนะคะ ทุกคน เราเล่น Free Fire ด้วยนะ ทุกคนรู้ไหมเอ่ย แต่ที่ไม่ได้ stream เพราะว่า เคย stream แล้ว แต่ว่าไม่ได้ลงเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน เพราะว่า มันบอกว่าลงไม่ได้ มันไม่ได้เรียกว่าลงไม่ได้หรอกทุกคน มันแบบเนี่ยมันเล่นไม่ได้แล้วมันก็ตัดคลิปฉันไปเลย มันติด อันนี้คลิปฉันไปเลย ฉันชอบด่านนี้ ฉันรู้สึกว่าน้องแบบ ตะมุตะมิ เห็นพี่กีตาเล่น ไม่แน่ใจว่าใช่พี่กีตา อ้าว ทุกคน เล่นไปเล่นมา จบเฉยเลย คุยกับทุกคนแค่แป๊บเดียวนะ มายังพวกเรายังมีเวลาเหลือค่ะ ถ้ายังมีเวลาเหลือไม่เป็นไร แล้วก็เล่นเลย คือบางทีฉันเล่นไปเพลินๆไง แล้วคุยกับทุกคนเพลินๆ ก็คือแบบ คือใครอยาก คือเจไม่กัดนะ ว่าเดี๋ยวเจจะแบบไป จะเจไม่กัดอยู่แล้วไง เจไม่กัดอยู่แน่นอน หนูเชื่อเจได้เลย หนูเชื่อเจได้เลย เจไม่กัด อันนี้จะเป็นด่านไอศกรีม แล้วจะมีเค้กด้วยนะคะ ทุกคน อ่ะ ก็จะแบบ ใครชอบการ stream เกมบ้าง คือดูเกมทุกวัน แต่ว่าที่ดูทุกวันก็คือหนังบอลลูนสุดซอย คือดูได้ทุกวันนะคะ คือแบบต้องดูทุกวันอ่ะ ไม่ได้วันไหนไม่ได้ดูก็คือมันอารมณ์บอจอยนะคะ ก็แบบคิดถึงบอลลูนสุดซอยมากนะวันไหนที่ไม่ได้ดู ไอศครีม ก็ขี้เกือบตกจ้าทุกคน นี่คืออะไร อ๋อ ง่ายอยู่ด่านเนี้ย อุ้ยใกล้ถึงแล้ว เป็นไงคะทุกคน คือแบบ แนะนำให้มาเล่นแมปนี้เลยเพราะว่า น้องแบบเป็นมิตรกับทุกคนได้ง่ายมากเลยอ่ะ
พอดีว่า
คือน้องเป็นมิตรกับทุกคนได้ง่ายมากแบบมากเลย
เคยที่เคยเจาะมาแล้วอะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู
อ๋อ ถ้าเหยียบอันนี้มันจะตายใช่ไหม
เอ
เข้าใจ
อ คือ มันอักเสบแล้วมันก็แบบว่ามีปัญหามานานแล้วแล้วแบบ หลายเดือนแล้วอะ
ถ้าอยากเห็นเราดัดฟันบ้าง
แล้วมันก็จมเข้าไปข้างในอะค่ะ
แล้วก็กำลัง
เดี๋ยวเราจะไปหาหมอกันนะคะ
จะ ไม่รู้ว่าจะได้ดัดไหม
เราจะต้องไปเอาออกเพราะว่า
ปีนี้แหละน่าจะดัด
นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะ
โอ้ my god
อะไรคะ
รีบเปลี่ยนทรงผมก่อน เปลี่ยนหน้าตาก่อนสิ คืองงไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ
คนคนนี้แบบ
แล้วก็อาจารย์โมเดล
ไม่อยาก
ค่ะ อาจารย์อยู่ที่
คือไม่อยากเล่นกับเขาไง
สองพี่น้อง อยู่ที่หลายบ้านที่อาจารย์ไปนะ คือ
อ่ะ ไอศครีมมาแล้ว
เอาหมายเลขบ้านมาบวกกัน
เราจะแอบเข้านะ
ได้เลข3
ไม่รู้นะคะว่าเขาจะตาม
ได้เลข7
ฉันมาหรือไม่
ใน5บ้านนี้เจ้าที่จะ
คือมันตามมาเว้ย
ให้ตั้ง ออกไปอยู่ วันนี้นะ
มันจะตามฉันมาอะไรนักหนา
อาจารย์โมเดลเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์
มันจะตามมาเพื่อ
ลักษณะ
อะไร เอา
เผยธาตุแท้ของคนทั้ง12นักษัตร
อ้าว ไม่ง่ายไม่ง่ายแหละ
อยากแต่ง สาววัยทำงานแบบเท่ๆ For more than 100 years of Shiseido's research on Asian skin.
ICC มันต้องเสีย Robux เล่นนะ อันนี้อะไร rust
ทำไมข้าราชการนะคะถึงไม่ใช่อาชีพที่มั่นคงแล้ว
อ๋อมันเกี่ยวกับน้ำปั่นค่ะ
คุณรู้ไหมนิดหน่อยเนี่ยเดินทางมาทั่วประเทศอะไปเหนือไปอะไรเห็นความลำบาก
บิง บริง
คนมาเยอะมากบริจาคของมาช่วยเด็ก
ฉันเป็นบริงนะคะ
ความคิดที่ว่า
คือแบบขี้เกียจ
มีลูกแล้วแก่มาจะมีคนเลี้ยงเนี่ยเป็นแนวคิดที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ
นะคะ บิง คือฉันเป็นบริงนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับฮวงจุ้ยกับอาจารย์เดลนะคะ
คือต้องฟังบลู แล้วก็แบบ
วันนี้อาจารย์จะพามาชมอีกเคสหนึ่งนะคะ
ต้องดูบลู แล้วก็ต้องดูบริงก็คือ Blackpink ด้วยนะคะ
ซึ่งบอกก่อนเลยเมื่อเดือนก่อนๆนะคะอาจารย์ได้เดินทางมาณสถานที่ตรงนี้
คือชอบดูจีซูกับ อันนี้มากก็คือ
ตรงบริเวณนี้นะคะ ตอนแรกอึมครึมแดดโล่งเลยเพราะว่าเจ้าของบ้านทำแท้ง
ลิซ่าแล้วก็โรเซ่แล้วก็เจนนี่มาก
นะคะ
คือติดตามเขาอะคือแบบชอบมาก
แล้วก็ตั้งศาลให้ท่าน ทั้งมีทั้งพระภูมิทั้งเจ้าที่เลยบริเวณนี้เลยกลายเป็นว่ามองไม่เห็นเลยมันแน่นไปหมด
คือชอบดูมากแกคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยเพราะว่า นั่นแหละมัน
พอมาเสี่ยงทายถามท่านกลายเป็นว่าบ้านหลังนี้นะคะ
เวลาเหลือเยอะอะ
บวกลบแล้วนะคะ
เพราะว่ามันเหลือเยอะเยอะเกินไปหน่อยนะ
เวลาที่เราบวกลบลักษณะนี้นะคะ ให้คุณเอา 473 พอนะคะ เอา 4 กับ 73 491 คุณไม่ต้องไปมองนะ
ขอโทษด้วยที่เวลามันเยอะไปหน่อยนะ
อันนี้คุณไม่ต้องไป
คนที่ทนดูก็ทนดูไปก่อนนะคะ
คุณมอง 473 พอแล้วเอามาบวกกันก็จะได้เท่ากับ 14 14เอา 1บวก 4เท่ากับ
ทุกค น
5 บ้านหลังนี้คือเจ้าที่เลข 5นะคะ
ฉันเมื่อยมือตอนไหนเดี๋ยวฉันบอกนะคะเดี๋ยวค่อยหยุดเล่นกันเนาะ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 
เจ้าของบ้านได้ทำการเสี่ยงทายปากแก้ฮวงจุ้ยบ้าน จากที่ไม่เคยมีโชคมีลาภมาก่อนเลยกลายเป็น
<laughs> คือตกมาจนได้อะงงคือมันตกมาจนได
กลับมามีโชคมีลาภเฉยเลย ดังนั้นวันนี้เจ้าของบ้านเลยมีความตั้งใจที่จะตั้งศาล
้ นะคะ เราตกตอนไหน
เรือนไทยนะคะให้กับคุณตาคุณยายเจ้าที่ท่านให้แบบสมบูรณ์แบบและเหมาะสมนะคะ
โอ้ย คอยติดตามพี่กีตาอยู่
ดังนั้นบ้านหลังนี้อยู่กันแค่ไม่กี่คน
คือฉัน FC พี่กีตาร์เลยแหละ
ไม่ต้องตั้งศาลพระภูมินะคะ
คือพยายามแบบ
มีแค่ศาลคุณตาคุณยายท่านก็โอเคแล้ว
ได้เล่นกับพี่กีตาร์แล้วนะ แต่มันไม่เล่นไม่ได้เพราะว่า
พลังมาเต็มค่ะตั้งแต่ตอนตี 4ตี 5นี่ฝนตกอย่างหนักเลย
แอดพี่เขายังไม่ตอบรับใช่ไหม คือแล้วทีเนี้ยเพิ่งมารู้ว่า
คือตกหาใหญ่เลยอะชนิดที่ว่าอาจารย์
พี่เขาเต็มค่ะ
พิธีกรรมจะรอดไหมเนาะเพราะฝนตกหนักตกหนักมากแต่พอเข้า 6โมงปุ๊บท้องฟ้าโปร่งเลยค่ะ
คนเล่นของพี่เขาเต็มนะคะประมาณ 200 คนแล้ว แต่ว่าก็ยังติดตามพี่เขาอยู่นะก็มี
6 โมงปุ๊บท้องฟ้าโปร่งเลยและที่สำคัญเลย เจ้าของบ้านบอกปกตินะตรงนี้จะยืนไม่ได้เลยเพราะมันจะร้อนมาก
มันอ๋อนี่ไงตกตรงนี้ มันจะตกอยู่แล้วเนี่ยเมื่อกี้
แต่กลายเป็นว่าตั้ง
อ้าว
ทำพิธีจนตั้งพิธีจบสมบูรณ์เนี่ย กลายเป็นว่าอากาศแบบนี้เลยค่ะ อากาศโล่งมากๆเลย
เอาใหม่
แล้วแบบไม่มีแดดเลย
ฉันเอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ทุกเรื่อง
แดดคือแบบลำไรลำไรทำให้อาจารย์มังกรสามารถทำพิธีได้แบบสมบูรณ์แบบนะคะ
แต่ตอนนั้นตรงนี้เราไม่ได้ทำใช่ไหม ว่า
ดังนั้นอาจารย์จะพามาดูนะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราทำการ
ไม่เล่นละไม่เล่นละ <laughs> ฉันเริ่มดอแล้วกับแมปนี้
ตั้งศาลให้กับคุณตาคุณยายท่าน
อันนี้ฉันไม่เล่น
นี่มันต้องมาแบบนี้เลยนะคะนี่ถ้าคุณมีปูนแบบนี้เนี่ย
คนน่ะน่าจะออกไปแล้วใช่ไหม เนี่ยบอกแล้วเขาออก
คุณต้องเจาะลงไปเลย
แล้วคืองงมากคนแต่ละคนนางไปไหนกันอะ
นะคะต้องเจาะลงไปให้เห็น ให้สัมผัสดินให้ได้
อ๋อนี่ไงเยอะ
แล้วใต้ศาล4เสาเนี่ยจะต้องมีเงินนะคะจำนวน
ไม่ใช่ด้วย นะคะ
7 บาท
มันก็กระโดดดึงดึงแล้วกระโดดดึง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 ซ้ายดึงดึงขวาดึงดึงแล้วมันกระโดดดึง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 แล้วก็มาโดดดึงดึง ทุกคนก็คือแบบสนุกมาก แมปเนี่ยตกทุกรอบเลยอ่ะ ใครบอกว่าสนุก <laughs> ตกทุกรอบเลย แต่เสียดายมากนะคะที่ Robux หมดแล้วไม่ได้เติม <laughs> ไม่งั้นทุกคนน่าจะเห็นฉันสวยไปแหละจังหวะเนี้ย แล้วก็ได้เห็นไอศครีม เพราะทุกคนใช้ Robux เก่งมากอะ ใช้ Robux เก่งจนแบบตังค์หมดเติมเลย <laughs> คือแบบ แล้วก็กระโดดกระโดดไปเลย กระโดดกระโดดไปเลยถ้าฉันเมื่อยมือนะคะเดี๋ยวฉันจะให้ดู เรียกว่าอะไรวะนี่ ฉันต้องค่อยๆเดิน ทุกคนเชียร์พรรคไหนกันบ้างตอนนี้อ้าว ทุกคนน่าจะจบกันแค่ตรงนี้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะแต่ยังไม่ไปนะเดี๋ยวให้ดูชื่อก่อน นะคะเดี๋ยวฉันให้ดูชื่อก่อน นะคะ เผื่อใครอยากเล่นด้วยนะ เล่นใน Facebook นะคะ ไลฟ์สดนะไลฟ์สดใน IG นะทุกคน
ชอบเพื่อไทย
จะเป็นเพื่อนเรา
ชอบทักษิณ ชอบการบริหารบ้านเมืองที่พัฒนา ตอนเนี้ยเหรอ
นี่นะคะ
ไม่เอาแล้วเลือกก้าวไกล
ชื่อเรา
ก็นั่นนะสิก็เลยมาทบทวนว่าไอ้ มันลงกันนะ
จะเต็มแล้วทุกคน
แต่ละบ้านนะ
รีบเลยนะคะทุกคนรีบเลยเพราะมันใกล้เต็มแล้วนี่
เลือกใครเลือกใคร ถ้าไม่เลือกก้าวไกลให้ไปนอนบ้านอื่น ก็เลยกลับมาคิดว่าไอ้เด็กไร้บ้านนี่ทำไมมันพูดแบบนี้กัน
นะคะ ทุกคนดูเลย
มันก็น่าคิดเหมือนกัน
ตรงนี้เลย
เพื่อไทยที่ผ่านมา มันก็เอาคนเดิมๆอ่ะ เหมือนก็ตอบแทนกัน ลงสส
แล้วก็คือกำลังรอ
แต่
โอเคเสร็จแล้ว
ก้าวไกลมันมีอุดมการณ์
ทุกคนใครอยากให้เรามาต่อแมปไหนแต่แมปไหนยังไม่เสร็จเลย
มีความกล้ามีความตั้งใจ
แมปไหน
พร้อม
อยากเล่นแบบนี้มาก
เพื่อจะพัฒนาบ้านเราให้
แต่ วันนี้เมื่อยมือไปหน่อยบ๊ายบายทุกคน
ไม่ได้ไม่เกี่ยว
Goodbye นะจ๊ะ
ของฉันฉันไม่กลัวหรอก